มันคือกลิ่นองุ่นเว้ยเธอ ซึ่งเป็นองุ่นที่แบบว่าหอมมากองุ่นดีเวอร์นะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยน ดูดได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญไม่แทงคอนะคะ ดี smooth แบบนุ่มลื่นมาก
คำเตือน ช่องนี้เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าในการรับชม หากผิดพลาดประการใดทางแคทขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอของแคทด้วยนะคะเมียว
สวัสดีค่ะพบกับน้องแคทอีกแล้วนะคะในช่อง Cat Vape ค่ะ มาถึง EP สุดท้ายกันแล้วนะคะ กับเกาหลีเกาใจกับซับโอมของเขานะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะทะเดตัวสุดท้ายแล้ว ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะย้อนกลับไปดูก็สามารถคลิกลิงก์ข้างบนได้เลยนะจ๊ะ ก็ย้อนกลับไปได้เลยว่าทำไมซับโอมถึงใช้ได้กับค่าโอห์มอย่างไงนะจ๊ะ แล้วก็ทำไมถึงน้องแคทได้เจ้าตัวนี้มาก็ไปดูกันได้นะคะที่สำคัญค่ะ รอบนี้นะคะ เราจะมารีวิวตัวสุดท้ายนะคะของเกาหลีเกาใจนะคะนั่นคือ DETOX นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น กลิ่นของอะโลเวล่า กลิ่นแปลกดีอะโลเวล่าคืออะไรล่ะ ซึ่งกลิ่นนี้นะคะก็เขามีบอกแค่ว่า 30 ml นะคะ ส่วนค่าของเขาคือ 9.8 อันนี้ 9.8 อะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ ก็มันไม่มีแปลจริงๆ มันเป็นภาษาที่แบบน้อยมากเนี่ย เขียนแค่เนี้ย แค่นี้จริงๆ ใครรู้ก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกค่ะว่าเราก็จะมาใช้กับเจ้าตัวคาลิเบิร์นตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าน้องแคทติดมาแค่นี้จริงๆ แล้วเราก็มาเติมน้ำยากันต่อเลย อึช วิเป็นครั้งแรกนะที่เปิดได้ ปกตินี่ต้องให้คนอื่นเปิดให้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมชอบเปิดกับขวดแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สุด โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาปิดหัวค่ะ แล้วก็เรามาลองกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัว DETOX นะคะกลิ่นอะโลเวล่าที่เป็นสีเหลืองขนาดนี้จะกลิ่นดีขนาดไหน นะคะ จากประเทศเกาหลีเกาใจของเรานะคะ มาเรามาลองกันเลย อุ้ย มันคือกลิ่นองุ่นเว้ยเธอ ซึ่งเป็นองุ่นที่แบบว่าหอมมากองุ่นดีเวอร์นะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยน ดูดได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ที่สำคัญไม่แทงคอนะคะ ดี smooth แบบนุ่มลื่นมากสำหรับใครที่ชอบองุ่นนะคะ หรือเจ้าตัว DETOX อะโลเวล่านี้นะคะ ก็ไปตามหาซื้อกันได้ที่เกาหลีเกาใจนะคะ แล้วก็ ราคาค่ะอยู่ที่ 30,000 วอน อย่างที่บอกนะคะว่าทุกตัวค่ะของเกาหลีนะคะที่เป็นซอฟต์โอมหรือว่าเป็นขวดแบบนี้เนี่ยราคาที่ 30,000 วอนนะคะคือราคาเดียวไปเลยไม่ต้องมีแบบราคามากมายแล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะดูตัว pod ใช้แล้วทิ้งนะคะของประเทศเกาหลีนะก็สามารถคลิกข้างบนได้นะคะเพราะว่าน้องแคทนะคะได้รีวิวไปแล้วด้วยนะกับตัวเจ้าตัว Bubble Bar นั่นเองใครอยากรู้ว่าเป็นกลิ่นแบบไหนขวดเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็นิกอะไรก็ไปดูได้ที่คลิปนั้นนะจ๊ะวันนี้ก็หมดเวลาของน้องแคทอีกแล้วนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ EP นี้เกาหลีเกาใจนะคะใครชื่นชอบก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย